วันนี้พาไปดูต้นสิงโตจ้าเพื่อนๆต้นอ่อนๆกรอบๆแถวๆบ้านจ้า นี่เพื่อนๆต้นใหญ่ไหม อ่อนๆกรอบๆ เนี่ย มันจะขึ้นซ้อนๆกันอยู่นะ เนี่ย มันต้องเป็นใบแบบนี้เนอะเพื่อนๆนะ ไอ้นี่ดอกไม้เนี่ย ก้านสีชมพูนะเนี่ย แต่อันนี้เป็นดอกไม้ แต่อันนี้ใบกินได้ เห็นเขาว่ารสชาติเหมือนขี้เหล็กอะเห็นเขาแกงกันนะนะ มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนี่แหละเพื่อนๆแต่อันนี้อยู่ในที่ส่วนบุคคลนะ มีรั้วหมาแมวเข้าไม่ได้จ้ะไม่ต้องกลัว เพราะว่าที่นี่ไม่ให้เลี้ยงสัตว์เฉพาะบ้านหลังนี้นะเพื่อนๆบ้านที่อยู่เนี่ย เพราะว่าตอนนี้กำลังร้อนใหม่ๆหน้าร้อนใหม่ๆกำลังอ่อนๆงามๆเลย ก็จะมีเสียงนกเสียงกาหน่อยนะเพื่อนๆเพราะช่วงนี้มันกำลังหน้าร้อนใหม่ๆนกก็กำลังเห่อแดดคนก็เหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันไหนวันหยุดจะมาทดลองเก็บไปแกงกินสิ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะว่า มันรสชาติเป็นยังไง ว่าขมขนาดไหน นะจ๊ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายอยู่แต่ว่าแพงเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเด็ดเอาแต่ใบแล้วอะแต่เราอยากรู้นะว่า ไปเก็บเองธรรมชาติแบบนี้กับซื้อเขากินอันไหนจะอร่อยกว่ากันเนาะ ไปจ้าเพื่อนๆตามไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นกกอดงๆแบบไหน เนี่ยเลยจ้า อยู่ในรั้วเพื่อนๆมันเป็นที่ที่บ้านที่เช่าอยู่อะนะ เพราะว่าคนที่ไม่ใช่อยู่บ้านหลังนี้ก็จะเข้าไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยอยู่ติดถนนก็จริงนะแต่ว่า หมาแมวคนอื่นเข้าไม่ได้ นี่แหละเพื่อนๆ เอาไปลวกน้ำแล้วก็เอามาแกงกะทิเห็นเขาทำกันนะ น่ากินเชียว เดี๋ยววันไหนจะแกงใส่หมูสามชั้น แกงเหมือนขี้เหล็กบ้านเราอะ ดูซิว่า อร่อยขนาดไหน นี่ใบงามๆอ่อนๆ เดี๋ยววันหยุดก่อนจะจัดการซะเลย วันนี้ไปทำงาน เลยแค่เก็บภาพมาฝาก ต้นอ่อนๆ เห็นแล้วคันไม้คันมือเนาะ อยากเด็ดไง <laughs> นี่เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวหมาแมวจะมาฉี่เรี่ยฉี่ราด เพราะที่นี่ เขาไม่มีแมว เฉพาะบ้านหลังนี้นะ ไม่มีแมวไม่มีหมา เพราะเขาไม่ให้เลี้ยง แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่